สวัสดีครับ มื้อนี้มาเล่นฟาร์มงัวอาจารย์บุญส่งเพิ่นครับ อาจารย์บุญส่งมีงัวเพิ่น งัวเพิ่น โอ้ ตัวบุ่มๆ ครับ สนใจติดต่อเพิ่นเด้อครับ ราคาก็คุยกับเพิ่นได้ครับ งัวเพิ่นครับ ครับ กับบรรยากาศท้องทุ่งอีสานบ้านเฮา หลังจากเก็บเกี่ยวข้าวเรียบร้อยแล้ว เกี่ยวข้าวเกี่ยวหญ้าเรียบร้อยแล้วครับ มาเบิ่งนะ มีมือปืนถ่าหน้าบ้านอีกสองสิง โอ้ย ยังไง โอ้ อาจารย์เพิ่นกำลังเฮ็ด สวัสดีครับอาจารย์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ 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 ครับ
อ้าว โอเค โอเค
ครับ ครับ ครับ
กำลังสิลาบเป็ด
ลาบเป็ด เป็ดนี่ซื้อมาเนาะ บ่ เฮาบ่ได้ชำแหละเนาะ เฮาบ่ได้ทำบาปเนาะครับ
เอามาจากตลาด
ตลาดครับ ครับ กำลังแซ่บ
ๆ กินวิถีชีวิตแบบไทบ้าน
ครับ ครับ ชำแหละเฮาสิลาบเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
ลาบเป็ด โอ้ สุดยอดเลยครับ ลาบเป็ด สุดยอดอ่ะ
กินแบบไทบ้าน
ครับ ภาพอาจสิสั่นนี่เด้อ บ่มีไม้ตั้งกล้องนะ ผู้ใดสนับสนุนก็ส่งเงินมาซื้อไม้ตั้งกล้องให้แหน่
<laughs>
ครับผม อาจารย์
กินแบบไทบ้าน
ไทบ้านเฮา ไทบ้านเฮา ข้าวแลง มีความสุขอยู่บ้านเฮา ผู้ใดอยากมีเงินมีทองแล้วกลับมาอยู่บ้านก็ได้เด้อ มาพักผ่อนอยู่บ้านเฮา นั่นน่ะ เมื่อยจากงานจากการ เศรษฐกิจบ่ดีช่วงนี้เฮา
เมื่อยจากเศรษฐกิจกรุงเทพฯ
ครับ เศรษฐกิจ เทิงโควิด เทิงเศรษฐกิจก็บ่ดีแล้วก็บ่ว่ากัน ครับผม โอ้
ต่อมาเฮ็ดต่อบัด
ครับ ครับ
เอาเดี๋ยว เดี๋ยว
แล้ว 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 ประจำแล้ว แล้ว ครัว ครับ ครับ
มันจะได้ฟักเลยบ่ครับ
บ่ครับ บ่ครับ อ๋อ สับ สับเป็นชิ้น เป็นชิ้น แล้วก็สิทอดครับ ทอด ทอด ครับ แต่พี่แต่น้องกันนะ กินนำกัน มีหยังเอิ้น โอ้ย เราไปเอิ้นอยู่เฮือนน่ะ พี่น้องกัน บ่ขาดบ่ลืมกัน อ้ายชาย ญาติพี่น้องกัน หาบ่ได้ครับ มีแต่ภาพบรรยากาศจังซี่ อยู่ประเทศอเมริกาก็บ่มี มีแต่บ้านเฮานี่ล่ะ อีสานบ้านเฮาหั่นน่ะ มีหยังก็อยากให้กันกิน มีความสุข หามาครับ อ๋อ นะ
เอาใส่ตัวไหนนะ เดี๋ยว
ทำความสะอาดทีหนึ่งครับ ครับผม ข้อนี้ฟักลาบบ่อาจารย์
แล้วม้วนอย่างเดียวเลย พอลาบ
ทอด อ๋อ พอแล้ว ทอด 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 ครับ ครับ ครับ
ทอดอย่างเดียว
ครับ ครับ ดึงปอดมาหน่อยครับเด้อ ปอด ดึงปอดออกนะครับ ครับ เอาทิ้งเลย ปอดที่เป็นอยู่ อันนี้เอา ปอดมันออกนำ ปอดมันเห็นปอดปะ
หมดแล้วครับ
โอเค นี่สมัครเลยเด้อครับ
มายังอยู่กินลาบเป็ดนำกัน
<laughs>
กินลาบเป็ด กินลาบเป็ด
มา มา ไอ้มา
เพิ่นมาเล่นน้ำก็ได้ ครับ ลาบเป็ด ใส่เลย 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 ต้มเลย
บรรยากาศแลงๆ 5 โมงครับ 5 โมงกว่าๆ 6 โมง
โอ้ย หัวหน้าใหญ่เพิ่นยากได้วางเตรียมแผน เตรียมแผนนั่น
ครับ ทอด
เมี้ยนสถานที่เพิ่น
ครับ
ลูกชายเพิ่นออกไปบ่หัน
เอาท่อนน้อยๆ ก็ได้ ท่อนน้อยๆ สิกรอบๆ ท่อนน้อยๆ ส่ำข้อมือเฮานี่ แม่น ครับ วิถีชีวิตชาวบ้าน
วิถีชีวิตบ้านนอก
ครับ ครับ มีหยังก็กินนำกันได้เนาะ โอ้ ความลักษณะบ้านเฮา สมัยแต่ก่อนเนี่ย ป่นถ้วยหนึ่งก็ส่งกันได้ ไปส่งแหน่ เพราะว่าอยากรักษาวัฒนธรรมบ้านเฮาไว้แนวนั้นครับ ดูแลกันไปครับ ครับ ม้วนเฮาก็สับหน่อยกว่านี้นิดหน่อย เออ พอคำ พอคำ แม่น
ครึ่งบ่
เออ ครึ่งเลยครับ เออ ข้าวเหนียวมันสิสุกยาก คนเนี้ย เออ มื้อนี้ นิ้วเว้าเด้อ นิ้วเว้าเด้อ <laughs> นิ้วเว้า เออ ปีกเป็ด เป็ดบ้านแท้เลี้ยงโดยธรรมชาติ เพิ่นว่า บ่ได้เป็ดเลี้ยงหัวอาหาร เนื้อสิแน่น กรอบหอมอร่อย แซ่บ แซ่บอีหลี
หอม
ครับ
ส่งให้พ่อใหญ่ฟาร์มเบิ่งแหน่
ครับ ครับ
ตัวนี้
ตัดปากออกเลย ตัดปากออกเลย เออ เออ นั่นน่ะ เออ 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 ฝีมือ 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 โอเค โอ้ หมักทอด เอาไปเขาสิทอดแล้ว ครับ เอาใส่ไป ของแซ่บเนาะ หนาๆ เนี่ยก็ได้ มีนัว โอเค เอา แจ๋ว ครับ ครับ วันนี้ม้วนนี้ทอดครับ เป็นบรรยากาศอาจารย์เพิ่น
อ้าว อ้าว
อันนี้ม้วนนี้ลาบ
ลาบ ม้วนนี้ลาบ
ลาบ ลาบ อากาศดีครับ เย็นๆ สบาย อุณหภูมิประมาณ 18 นี่แหละ 17 18 บ่เกินนี้ ครับผม ครับ เอาส่ำนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวเจอบรรยากาศการกินครับ ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับอาจารย์ครับ สวัสดีครับ ครับ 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 ครับ